ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้พอดีจะมา สอนการ ตั้งค่าโมดูลต่ำตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ โมดูลต่ำตัดที่ใช้กับระบบโซล่าเซลล์ของผมเองนะฮะ ที่ทำใช้ที่บ้านนะฮะ ตัวโมดูลต่ำตัดตัวนี้ครับ มันจะมีตัวรีเลย์ตัวสีดำๆนะครับเห็นไหม แต่ตัวนี้มันรับกระแสได้สูงสุดได้แค่สิบ สิบแอมป์นะครับ พอดีต่อ อ่าตัว solid state มาเพิ่มนะฮะ เป็นตัว สี่สิบ แอมป์นะฮะเพื่อ อ่าให้มันรองรับกระแส ได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในตัวในการปรับตั้งค่านะครับ ว่ามัน ตั้งให้มันต่ำตัดยังไงนะฮะว่ามีอะไรบ้างฮะ ก็มีครับปุ่มปุ่มตัวนี้ครับซ้ายขวากดไปที่หนึ่งครับ ตัวเลข ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ มันจะบอกว่า จะให้แบต ให้มันต่ำกว่า ยี่สิบ ถ้าแบตมันต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ก็คือโมดูลตัวนี้มันจะสั่งทำงานนะครับ สั่งให้รีเลย์ทำงานครับ มันก็จะไปตัดไฟ ไฟขาออกนะฮะ ตัวนี้ครับ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ถ้าใครจะตั้ง อ่าให้มันน้อยกว่านี้ หรือมัน มันมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่า แบตเตอรี่ของท่านเลยนะครับ พอดีผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ปุ่มซ้ายมือนะครับ กดดูนะครับ ยี่สิบสามจุดแปด ส่วนปุ่มขวามือนะครับ ตัวนี้ตัวเลข หนึ่งจุดสอง นะครับ คือในกรณีที่แบตเรามัน มันถึง ยี่สิบ ไอ้ต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ทีนี้มันตัด โมดูลมันสั่งตัดนะครับ สั่งให้รีเลย์ทำงานให้เป็นสะพานเปิด ก็คือตัดไม่ให้มีไฟขาออกครับ จาก ยี่สิบสามจุดแปด แล้วก็ ไอ้ หนึ่งจุดสอง ครับ มันจะบวกมาเพิ่มอีก หนึ่งจุดสอง โวลต์นะฮะ กรณีถ้ามัน ต่ำตัดถึง ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ โมดูลสั่งทำงาน ถ้ามีไฟชาร์จเข้ามาเพิ่ม เพิ่มจาก ยี่สิบสามจุดแปด บวกไปอีก หนึ่งจุดสอง โวลต์นะฮะ มัน ก็โมดูลมันก็จะมา สั่งทำงานอีกครั้งนะครับ เพื่อจ่ายไฟขาออกอีกครั้งนะฮะ นะครับ หลักการคร่าวๆของโมดูลต่ำตัดครับง่ายๆครับ แล้วแต่ท่านจะตั้งครับ กรณีตอนตั้งค่านะครับ ก็กด แช่ไว้ครับ นะครับ ตัวเลขก็จะกระพริบครับ ก็กดขึ้นลงได้เลยครับจะเอาเท่าไหร่ครับ แต่ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสามจุดแปด ครับ แล้วก็รอสักพักครับ ถ้าตัวเลขหายกระพริบคือว่าระบบมัน save แล้วครับ อ่า save แล้วครับ ไอตัวนั้น ยี่สิบหกจุดหนึ่ง คือแรงดันของแบตณตอนนี้นะฮะณตอนนี้ แล้วถ้ามันต่ำ กว่า ยี่สิบสาม ปุ๊บ แล้วมันบวก มีกระแสชาร์จเข้ามาในแบต เพิ่มมาเป็น ก็บวกครับจาก ยี่สิบสามจุดแปด บวกอีก หนึ่งจุดสอง โวลต์ ก็เป็น ยี่สิบห้า โวลต์ นะครับ ถึงโมดูลนี้รีเลย์มันจะสั่งทำงานอีก เข้าใจไหมครับ ทำถึง ยี่สิบห้า โวลต์ก็ โมดูลก็จะสั่งทำงานนะครับนี่ครับ แต่ตอนนี้แบตมันยัง อ่าอยู่ ยี่สิบหก กว่าๆนะครับ ถือว่า มันก็ยังไม่สั่งตัดนะครับ ไฟเข้าออกก็ออกปกติอยู่นะครับ แต่ ถึงเมื่อใดที่ว่าแบตเตอรี่เราต่ำถึง ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ โมดูลก็จะตัดเลยครับ ตัดก่อน บี เอ็ม เอส ด้วยครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมอยู่นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ ตัดก่อน บี เอ็ม เอส ครับ ก็คำนวณดูว่าเซลล์ แต่ละเซลล์อ่ะมันรองรับได้เท่าไหร่นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ไม่ให้ใช้จน แบตเตอรี่หมด นะครับ เพื่อ การถนอมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ครับโมดูลต่ำตัดก็จะ มีหน้าที่ตัดไฟขาออกก่อนเลยครับ ก่อน ก่อนแบตเตอรี่มันจะ ก่อน บี เอ็ม เอส มันจะ ตัดนะครับ เพื่อรักษาแบตนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของโมดูลนะครับ ส่วนใครจะ เอา solid state มามาต่อเพิ่ม แอมป์อีกก็ได้ครับทำอย่างผมก็ได้ครับ ตัวนี้มันรองรับได้แค่ สิบ แอมป์ครับ ตัวดีๆสีสีดำๆนะครับ ผมก็เลยใช้ solid state มาต่อ ต่อเพื่อให้มัน ทนกระแสได้ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ heat sink ครับ ระบายความร้อนของมันเข้าไปด้วยฮะ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการ ตั้งตัวโมดูลต่ำตัด อ๋อเดี๋ยวลืมบอกไปครับ ส่วนตั้งตัว บวกจาก ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ ปุ่มขวามือครับ ก็กดค้างครับ กดค้างครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าจะบวกไปอีกกี่โวลต์ก็ ก็ตั้งไปเลยครับ กดขึ้นไป กดขึ้นไปก็ได้ครับ กดลงก็ได้ครับเนี่ยครับ แต่ผมตั้งไว้ให้ประมาณยี่สิบ ให้มันบวกกันแล้วให้มันได้ยี่สิบห้าครับ ถึงจะจ่ายไฟขาออกอีกอีกรอบนะฮะ อ๋อก็ประมาณนี้ครับ อ๋อคลิปนี้ขอขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ